ทะจระเข้ฟาดหาง นี่ฉันก็สู้เธอนะ
ต้องมองกล้องปะ
ไม่ต้องยกมือสูง เงย หน้าด้วยตอนฮึบ
อ่ะพูดอะไรมึงคุยกับมันดิ
มาทันแล้ว ไปไหน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ยิ้ม
ค่อยๆจัด พิมพ์แล้วก็
โอ้ย
ดึง คัด
นี่ นิ่งๆทำอะไร
หันไปพิมพ์หันไปพิมพ์ต่อหันไปพิมพ์ต่อ เลื่อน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 
เห็นนะ
หยิบคอ
โอเอ
ของมาฝาก
คุยกับไดโนเสาร์
กระโดดมาได้ไงอ่ะ
ขว้างทิ้ง ร้องไห้เบรกเบรกร้องไห้
โอ้เราจะไม่ทำอีกแล้ว
กอดกอด
เราขอโทษ
กอดกอด
จุ๊บอีกทีจุ๊บ
อมหัวเลย
จุ๊บ จุ๊บหนึ่งที
ไปเดินไป
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะไหนบอกไปห้องน้ำเลย จะไปห้องน้
มาห้องน้ำทำไมไม่ทาลิป
สู้เลยแพรวา สู้
ทำไมไม่ทาลิป
ำไม่ยุ่งเลยนักหนาวะ
ทำไม ทำทาลิป
ตู่หยุด
อุ๊ย
ด่าแม่ง
อย่าทำมันเจ็บ
จำเอาไว้ เหี้ย
สู้เลยสู้แพรวาสู้ สู้
ก่อนไป
ไอโอมจัดการ กูยิ้มปะท้าทายว่าพี่กู
จับอยู่
ลองหลบนะ
โอ้ยอย่าเตะจริง
สรุปมองหน้ากัน
เป็น
เลยกันได้
เดี๋ยวไดโนเสาร์เอามาฟ้องชม
ฮะ อะไรอะ
อย่ามองกล้อง
ทำไมอะจริงเหรอ
ตายแล้วว่ะ
ไม่ได้เลย
โอ้ my god
โอ้ my god
ถูก
เจอแน่อีพวกเวร
เจอแน่อีพวกเวน
เออ
โอมเปิด
ไป แพรว่า
แล้วนี่คือไงต้องฟื้น ต้องทำอะไร
พูดใหม่พูดใหม่
ไม่ทำหัวใจดิหัวใจ
บีม
ว้าว ตื่นแล้ว ไม่ตื่นแล้วจ้า
ละครกระเทยทำเขา
ว้าว ขอบคุณมากเลยนะ
โอเค เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันจับมือ
ขึ้นมา
ส่งพลังให้กัน
ใครทำตัวเอง
มันมีไอ้อ้วนตัวใหญ่ๆกับไอ้ใส่แว่นหน้าตลกตลกอ่ะทำอย่างนี้เลยอย่างนี้แล้วก็กระทืบทืบทืบอย่างนี้เจ็บ
ยิง
ยิงยิงยิงลงปิ้วปิ้วลงลงลงแล้วก็ลงไป
อ๋อ
เจ็บ
จะไปช่วยแพรวาเอง
ขอบคุณมากเลยนะ แต่
โอเค แล้วก็หันหลัง
ได้เวลา JoyGaan Girl
มีพลังมาก
ทำอะไรกัน เต้น
แก สองคน
มนุษย์ต่างดาว
แก
คนละ ถึงขาสุดแล้ว แล้วเกิดการ
ซึบ
อ๋อ ร้องอาปากสิ
สองสาม
ตายไหม
ได้เวลา JoyGaan Girl
มีพลัง